ฮัลโหลทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาครับผมทุกคนต่อครับจากคลิปที่แล้วนะ ไม่ใช่คลิปที่แล้วดิจากคลิปตีบวก9นะครับไปทั้งหมด7ตัวนะคลิปที่แล้วอีก <laughs> คลิปตอนตีบวก9นะก็ไปทั้งหมด7ตัว ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 1 2 3 4เหลือประมาณ10ตัวนะทุกคนอาจจะตีไม่หมดนะเพราะว่าผมจะเก็บปีธรรมดาไว้นะครับก็คือปี22 Live นะครับที่เป็นบวก8มี2ตัวนะก็มีนอมบาริสเมนดี้กับเดนนี่วอร์ดนะครับผมอาจจะเก็บไว้นะครับ อาจจะเก็บไว้ในอนาคตอาจจะจัดอาจจะ stat ขึ้นหรือว่าอาจจะย้ายไปไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> ค่อยว่ากันนะอาจตีตัวพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะเริ่มจากตัวแรกครับผมอาเมดมุซ่าครับเดี๋ยวขอตีตัวล่อก่อนไม่เป็นไรไม่ล่อตีเลยแล้วกันก็เก็บอะไหล่มาเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็มีตัวป้องกันด้วยนะเขาเรียกเนี่ยมันจะขึ้นกำลังป้องกันนะปกติผมจะตีบวก7ผมจะตีบวก8อะไรเงี้ยอ้าวไม่พอทั้งนั้น ผมก็จะเอาที่มันป้องกันมาหรืออาจจะตีบวก8อะไรเงี้ยผมว่าจะบวก7แล้วก็เอาบวก7มาป้องกันอีกทีนึงอะไรเงี้ยนะมันจะติดเกือบทุกรอบเลยนะครับ ถ้ามันไม่ติดมันก็จะได้คืนบวก7นะครับเพราะว่าเราบวก7มาป้องกันเนาะมันก็จะได้คืนบวก7แล้วค่าทีมเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เหลือ 56,000 เองนะไม่เยอะนะจาก 200,000 นะเหลือ 56,000 เป็นไงล่ะเทพไหมตัวแรกเลยขอชน9ทีนะครับขอชน9ทีครับ โอเค ครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้ายกดตรงดอเด็กไป มาหน่อยเพื่อนตัวแรกของคลิป เปียงปังเปียงปัง กูคืนได้บวก6ครับเมื่อกี้ใช้บวก4ป้องกันใช่ไหมแต่ได้บวก6ก็ถือว่าใช้ได้แหละนะไม่แย่ไม่แย่นะครับไม่แย่ครับเดี๋ยวเรามาตีต่อบวก6ผมว่าติดบวก7แน่เลยวะ ดูทรงแล้วเหมือนจะติดบวก7ว่ะทุกคนทีเดียวพอ <laughs> ไม่ต้องอะไรเลยเข้ามากดเลย แต่โอเคจะได้ตีตัวต่อไปครับไม่ใช่อะไรตัวต่อมาครับผมเป็นแม็กซ์กาเดลแล้วกันนะครับตัวนี้ถูกมากนะบวก 8,000 กว่า M เองนะครับโอเคบวก9 5 ดาวอยู่นะบวก8ก็5ดาวแล้วนะครับเอ้ย6ดาวไม่ใช่5ดาวมีป้องกันเป็นบวก5นะครับผมสำหรับแม็กซ์กาเดลบวก9 6,000 M เองนะครับตัวนี้น่าจะขายนอกออกนะถ้าใครจะอยากขายนอกนะไม่อยากขายเอาเงินในเงิน M ในเกมเฉยๆนะอยากนอกได้นอกด้วยก็น่าจะขายได้แหละนะครับต้องแต่ก็จะหาคนซื้อยากหน่อยนะครับผมอ่ะครั้งนี้เอาสัก8ทีแล้วกันนะโอเคครั้งสุดท้ายมาเมื่อกี้ดอเด็กไม่ติดนะกดตรงรอเรือครับตานี้ ปุย จัดปุย บวก9ตัวที่2คลิปมาสักตัวเธอ GM โอเคขึ้นบวก5ใช้บวก5ป้องกันได้ขึ้นบวก5นะ สมเหตุสมผลดี ไม่เป็นไร อย่าไปซีครับอย่าไปซีไหนๆมันก็มาแล้วไหนๆซีรีส์เลสเตอร์ซิตี้เราก็มันก็จบไปแล้วนะครับแล้วก็เอาให้สุดครับ บวก 680M โคตรถูกเข้ามากดเลยไม่ต้องชน ไม่ต้องแยกอะไรเลยรวมร่างไปเลย รวมอ้าวติดเฉย <laughs> ติดเฉยเช็ดเคบวก7ครับผม stat 97นะ stat เพิ่ม3เท่า เอ้ยเพิ่ม3เยอะกว่าบวก6ดิบวก5บวก6มัน stat เพิ่ม2เนาะแล้วก็บวก8บวก9เพิ่ม4บวก10 stat เพิ่ม5นะประมาณนั้นนะครับบวก7เหลือบวก1 <laughs> ตัวต่อมาครับผมดราโกวิชนะมีตัวป้องกันเป็นบวก6นะครับผม 4,600M หูถูกกว่าแม็กซ์กาเดลตัวเมื่อกี้อีกนะครับสำหรับบวก9ดราโกวิชนะครับมาบวก7เลขนำโชคครับ7จะย่องจ้องจะแห่ไม่ใช่แล้ว <laughs> บุกแห้งบุกแห้งอ่ะ2ทีต้องติดสักตัวดีวะประมาณ10ตัวเลยนะคลิปที่แล้วตีไป7ตัวเองนะครับครั้งสุดท้ายขอชิดซ้ายแล้วกดเลยแล้วกันนะทุกคน ขอชิดซ้ายกดเลยครับดราโกวิชเหลือบวก6ครับชิบหายเลี้ยวไม่ติดสักตัวเลยเหรอเพื่อนฮะไม่ให้กูสักตัวเลยเหรอขอสักตัวเถอะ <laughs> ช่วงนี้จนๆอยู่หาตังค์นะเนี่ยหาตังค์นะเนี่ยเกรงกำไรเนี่ยอยากค้าขายให้ตีบวกอยากชิบหายให้ขายอะไรวะนะ <laughs> อยากชิบหายให้ตีบวกอยากค้าขายอะไรวะ อยากรวยให้ค้าขายอยากชิบหายให้ตีบวก ตามนั้นอะไรมาเนี่ยกูจะเอาสุดสุดจริงๆเหรอฮะถามจริงเต้เต้อยู่ตัวนี้แพงมากนะเสียดายอยู่น่าจะขายได้อยู่นะบนมันเป็นตัวที่เพิ่งย้ายมาเลสเตอร์แล้วก็ราคาที่ค่อนข้างพุ่งอยู่นะ ราคาพุ่งอยู่นะบอกเลย 31,900M ครับตัวนี้6ดาวลงมานัดแรกกับเลสเตอร์ก็ยิงไปเลยนะครับยิงเลยนะแต่ตอนนี้เลสเตอร์สถานการณ์แย่มากเกือบจะตกชั้นแล้วนะถ้าแพ้นัดต่อไปนี่คือตกชั้นอยู่ในโซนตกชั้นไม่ใช่ตกชั้นดิอยู่ในโซนตกชั้นเลยนะสักตัวครับครั้งสุดท้ายครั้งที่6กดตรงออ่างไปกูใช้แม่งทุกสูตรแล้วเนี่ยสูตรที่ไม่รู้ว่าเขาใช้สูตรอะไรแต่ผมใช้เองโอเคเหลือบวก3 <laughs> ตัวป้องกันแค่บวก2นะครับไม่ใช่อะไรแต่ถ้าเอาบวก8มาตีบวก8ผมว่าโอกาสติดมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะมันต้องใช้ตังค์เยอะด้วยนะครับคริสเตียนฟุกมีบวก8ขายไหมเนี่ยไม่มีนะถ้ามีบวก8ผมจะลองเอาบวก8มาใส่อยู่ดูอะไรโคตรแพงนะอะไร106 600M แพงมาก 700M แพงจริงครับไม่ใช่อะไร แพงจริงไม่ติงนางบวก9 6,400M ถูกมากแต่ละตัวค่อนข้างหายากแล้วด้วยนะครับตัวพวกนี้นะ stat มันไม่เยอะนะครับแล้วก็หายากนะครับผมตั้งซื้อเป็นเดือนอะตัวนี้ไม่ได้ผมก็เลยซื้อบวก7มาตีนะเห็นมีบวก7ขายนะครับ2ตัวเลยเหมาตลาดมาสรุปติดบวก8เสยเสยอะไรล่ะคนบ้านไหนนี่ <laughs> อ่ะคราวนี้5ทีครับทุกคน5ทีแบบชิดซ้ายไปเลย5อย่างวะน่าจะ5แล้วไปกด <laughs> สูตรลืมครับไม่ใช่อะไร กลัวไปขายจะดีกว่าเนี่ยเอาไปขายน่าจะได้ตังค์ดีกว่าเนี่ย <laughs> ไม่น่าเลย AHLEX ไม่น่าเลยเหมือนว่าฟังทีมให้ทุกคนดูแล้วคนดูมาด่ากูเนี่ยตัวต่อมาครับผมอิสลามซิลิมานี่ครับตัวนี้มีป้องกันบวก5นะเดี๋ยวดูมีบวก8ขายไหมไม่มีอ่ะ อิสลามซิลิมานี่ครับผม 7,830 ล้านครับ บวก9 stat เพิ่มอีก4นะเป็น107นะถ้าติดนะ <laughs> มีป้องกันนักเตะก็คือบวก5นะครับผม เราไม่มีอัปเกรดซ้ำนะครับหรือแบบใบป้องกันอัปเกรดจริงๆอะนะครับแต่มีแต่ตัวเนี่ยที่มันขึ้นรูปบวกเนี่ยแล้วก็ถ้ามันติดคลิเงี้ยมันก็ขึ้นบวก10ได้นะครับการติดคลิมันก็คือขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ อันนี้อธิบายนะเผื่อใครยังไม่รู้ <laughs> แต่น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละนะครับ เคยตีบวก5ทีนึงแล้วติดบวก7เลยอะไรเงี้ยเคยไหมนะครับผมเคยอยู่ครั้งหนึ่งนะแต่ตีแบบตัวกากๆเลย4ครั้งครับ จะหมดทุกสูตรแล้วเนี่ยไม่ติดสักตัวเลยเหรอวะ โอ้เหลือบวก7ครับซิลิมานี่เหลือบวก7ครับบวก7 stat 99ครับโอเค ตีบวก8ต่อครับถ้าบวก8ติดนี้จะว่าไงเนี่ยเปลืองตังอีกนะเนี่ย <laughs> ต้องเปลืองตังอีกเหรอเนี่ยไป ชนทีเดียวพอ ไม่ต้องคิดมากครับทุกคนไหนๆมันก็มาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวบวก5ต้องเอาให้สุดครับต้องเอาให้สุดต้องตีล่อไปเรื่อยๆครับต้องตีล่อไปเรื่อยๆ ปกติผมเห็นแบบเวลาคนตีอะไรเงี้ย มันต้องล่อสักประมาณ 3-4 ตัวใช่ไหมแต่นี่ผมไม่ได้ล่อเลยนะ ผมล่ออาจจะล่อสักตัว2ตัวอะไรเงี้ยเวลาจะตีบวก8อะไรเงี้ยผมเห็นเขาตีล่อสัก 3-4 ตัวเลยนะแต่ผมไม่ต้องล่อครับตีเลยครับ แต่กดข้ามด้วยเห็นไหมรีบพังทีมแล้วรีบตัดคลิปลงให้ทุกคนดูดีกว่า <laughs> อ่ะตัวต่อมาครับผมมหาเทพครับผมเจสซี่ลินการ์ดดินโยครับ <laughs> แมสซี่หรือไม่ใช่เจสซี่หรือแมสซี่ลินการ์ดดินโยครับอันนี้บวกป้องกันนักเตะแค่2นะครับบวก2เอ้ยบวก3ไม่ใช่บวก2ตังเกือบ 20,000M นะใช่ไหมหรือ 20,000 วะ เหลือแค่ 9,000M นะ 50,000M โหแพงมากตัวนี้ เจสซี่ลินการ์ดดินโยครับเอ้ยแมสซี่ลินการ์ดดินโย แมสซี่ลินการ์ดดินโยอันนี้ชนสัก5ทีไป5ทีแบบชิดซ้ายไป มาครั้งสุดท้ายชิดซ้ายกดเลยนะทุกคน ไป เอา วัดกดแล้ว ฮัลโหล ไอ้เหี้ย กดแล้วแบบอะไรครับเนี่ยโอ้ กูถามจริง กดแล้วนะผมกดแล้วนะทุกคนผมกดแล้วนะ อะไรครับเนี่ยโอ้โห เฮี้ยมากครับแบบนี้เฮี้ยมาก เหลือกี่ตัววะเนี่ยอ่ะตัวสุดท้ายแล้วกันตัวอื่น stat เยอะไปไม่น่าจะตีได้นะแต่เบนโควิดเนี่ยน่าจะตีได้อยู่นะครับไปอาโยเซ่เปเรสครับผมตัวสุดท้าย เอ้ยอีกต่อตัวรองสุดท้าย ส่วนเดนนี่ดิงวอเตอร์น่าจะขายนะเพราะว่า stat 106มันแพงไปนะตัวละประมาณ 800M นะ700 700 800M นะแพงมากครับนี่อู๋ stat 107เลยเหรอต้องใช้ stat 107ตัวหนึ่งนะไม่ใช่ดิมันทีละหนึ่งมันก็ stat สัก105ก็ใช้ได้แล้วมั้งใช้งบเปลืองอยู่เนี่ยทุกคนเอาตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วกันนะปิดท้ายครับอาโยเซ่เปเรสครับผมตัวนี้ตอนนี้ไม่รู้ว่าปล่อยยืมหรือปล่อยขาดนะ ไม่รู้ว่าปล่อยยืมหรือซื้อขาดนะทุกคนสำหรับอาโยเซ่เปเรสนะตอนนี้อยู่กับเรอัลเบติสนะครับซึ่งพอไปถึงก็ยิงเลยนะเล่นดีมากด้วยนะครับมีโอกาสลงก็งี้แหละนะครับอยู่เลสเตอร์ก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับดีแล้วแหละที่พี่แกเลือกไปนะลงไปก็ยิงเลยนะครับน่าจะเล่นฝั่งทางขวานะครับกองหน้าแหละนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับ อาโยเซ่เปเรสเนาะมีโอกาสได้ลงไปถึงลาลิก้าสเปนก็ยิงเลย105ไม่ถึงครับต้องใช้106ตัวหนึ่งด้วยนะโอ้โหเปลืองมากครับเปลืองตังค์มาก ตัวสุดท้ายครับ จบภายใน2คลิปครับผมมูลค่า200,000 ล้านมูลค่าทีม200,000 ล้านตอนนี้เหลือ 30,000 นะ ไอ้ 16,000 M 6 ดาวครับบวก9 stat 108นะถ้าติดนะ โหเปลืองมากแบบ ภายในแบบไม่กี่วันอะมูลค่าทีมผมหมดเลยนะ อ่ะจน3ทีพอนะทุกคนอีกทีนึงแล้วกันอีกทีนึงอ่ะแถมให้ เมื่อกี้พูดชมพี่แกจะบอกว่าติดให้ก็ได้อะไรเงี้ย ไป อาโยเซ่เปเรส อาโยเซ่ไม่ติดสักตัวเลยทุกคน บวก9ประมาณ20ตัวนะที่ผมไม่ถึงดิ อันนี้คลิปนี้กี่ตัวเดี๋ยวค่อยไปนับตีคลิปนี้ประมาณ9ตัวไหมถ้าผมนับผิดขออภัยด้วยนะ <laughs> มันสับสนนะเพราะว่าบางตัวก็ยังไม่ได้เอาออกไปนะประมาณ9ตัวนะแล้วก็คลิปแรกที่ผมตีไปประมาณ7ตัวทั้งหมด15-16ตัวนะบวก9ไม่ติดสักตัวปกติผมตีบวก8 2ตัวก็ติดตัวหนึ่งแล้วนะ3ตัวก็ติดตัวหนึ่งแล้วนะ <laughs> อย่างที่บอกครับขนาดบวก8ยังยากแล้วอะไรบวก9นี่จะเอาอะไรมาติดครับตอนที่ผมทำคลิปตอนแรก2ปีที่แล้วอ่ะที่ตีบวก9อ่ะตียูริเตเลมันกับ อาเดียนซิลวาตอนนั้นผมก็ full เลสเตอร์เหมือนกันนะตลอดเลยแหละ full แต่ทีมนี้ <laughs> ทีมรักไม่ใช่อะไรนะมีทีมรักนะแล้วก็ทีมหนึ่งก็คือเรอัลมาดริดนะครับก็ตีไปไม่กี่ตัวก็ติดบวก9อยู่นะ2ตัวนะอันนี้16ตัวนะ ไม่ติดสักตัวเหมือนแบบ เชี่ยอะไรครับเนี่ยเลยอ่ะ โอเค ฝากทุกคนนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะทำคลิปอะไรทุกคนดูก็รอติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมเช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเพื่อให้พลาดกับคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้เช่นเคยครับต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วเหมือนพูดวกไปวนมานะแบบตีบวก9แตกแบบบ้าไปเลยอะบ้าเลยอะ <laughs> ไปครับผมเจอกันครับทุกคน